เปิดซิงครั้งแรกเกือบตาย เจ้าเขาบอกว่าเด็กผู้ชายที่อยู่ตรงนี้เนี่ยที่ชื่อหน่วยให้มาหาเขาว่าเราทำผิด เบรกไม่ทันเพราะข้างหน้ามันมีรถแทรกเตอร์โกบอยเบรกไม่ทันชนปั๊ม ไปหาแฟนไอ้คนที่มีอะไรกันนั่นแหละผลปรากฏว่ารถแม่งชนกับเด็กโกบอยมาเร็วยอมรับว่าด้วยความวัยรุ่นคึกคะนองอายุสิบหก สิบเจ็ดขับรถชนเด็ก สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาคุยเซ็กครั้งแรกอ่ะผมขึ้นชื่อคลิปไปเลยเปิดซิงครั้งแรกเกือบตาย มันตายยังไงก็เรื่องราวมันเกิดมาตอนสมัยโกบอยอายุสิบเจ็ดปีมั้งครับสมัยนั้นเนี่ยคือมีแฟนก็ puppy love ไปแหละคบกันมาแต่สมัยนั้นนะไม่เคยมีอะไรกันเลยนะชีวิตผมก็นิ่งมากก็คือเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปอะครับเต็มที่ก็ได้จับมือเวลาไปดูหนังสมัยก่อนนะดูหนังอะเขาส่งเม็ดแตงให้ส่งขนมให้แล้วก็หยิบกลัวมากมีวันหนึ่งครับก็คือแฟนคนนี้แหละเขา มีปัญหากับทางบ้านแล้วเขาก็โทรมาหาเราเราก็ไปรับสมัยนั้นเนี่ยโกบอยเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นก็เหมือนว่าเห่อกับเพศตรงข้ามอะฮะก็อยากมีแฟนเอาตรงๆเลยที่กินเจอะจิตใจเราไม่ได้บริสุทธิ์เลยเราก็คือแบบอยากไปเจอสาวๆแล้วเป็นช่องทางเดียวที่อ้างที่บ้านได้ว่าไปกินเจส่วนใหญ่เลยก็คืออยากจะไปเจอสาวๆคำบอกว่าเซ็กเกือบตายก็คือวันนั้นฮะมันเป็นช่วงเทศกาลกินเจแต่กูบอยเนี่ยด้วยความที่เราเป็นศิษย์ของเจ้าเนี่ยเราก็จะมีการล้างท้องก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันวันนั้นก็ไปกินปกติเลยครับก็เข้าศีลสังเกตได้ดีการกินเจในวันแรกเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะอ้าวเข้าพิธีกินเจแล้วนะจิตใจบริสุทธิ์นะครับคุณต้องกินเจต้องไม่พูดปดมีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็ละเว้นเนื้อสัตว์แล้วก็กินปกติจังหวะช่วงบ่ายก็คือแฟนก็โทรมาร้องห่มร้องไห้เลยว่าเนี่ยมีปัญหากับทางบ้านเขาก็บอกว่าอยากให้โกบอยมารับหน่อยและช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นช่วงวัยที่ออกจากโรงเรียนใหม่ๆแล้วก็ทำงานกับพ่อก็เอารถของพ่อไปตอนนั้นยังจำได้เลยใช้กระบะตอนเดียวก็ขับรถไปรับแฟนแต่ต้องขอบอกกันว่าพอไปรับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไปรับแฟนคนแรกของโกบอยเนี่ยเขาทะเลาะกับที่บ้านนะพอเขาทะเลาะที่บ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็อารมณ์ไม่อยากจะกลับบ้านเขาก็แบบให้เราขับรถพาไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่อ่าเราก็แบบโดยความที่รักอ่ะก็พาขับรถตะเวนไปเรื่อยๆขับไปขับมาก็ไปจอดสวนสาธารณะที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขายังไม่เปิดเป็นสวนสาธารณะเขากำลังจะเปิดแล้วก็การเข้าไปเนี่ยมันเป็นพื้นที่อ่ะถ้าเทียบตอนนี้ก็คือศาลากลาง นะครับของจังหวัดระนองณปัจจุบันนะครับในนั้นมันก็เป็นเหมือนป่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บหนุ่มสาวนะพออยู่ด้วยกันเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแฟนก็เลยถามว่าเคยจูบไหม <laughs> เขาก็ถามมาเลยเคยสูบไหมไอ้เราก็กูไม่เคยด้วยความที่แบบสิบเจ็ดอ่ะเด็กอ่ะยังเด็กอยู่เลยก็ไม่เคยไม่เคยเสร็จปุ๊บอ่ะก็ลองลองเสร็จก็ติดใจทีนี้พอติดใจแล้วสิร่างกายด้วยความที่มันเป็นฮอร์โมนชายแน่นอนอะสิ่งที่ไม่พึงประสงค์มันก็พังงานออกมาเราก็รู้สึกตื่นเต้นกับครั้งนั้นก็รู้สึกแบบแปลกๆกับชีวิตมันยังไงวะเนี่ยมันตื่นเต้นมากเลยก็ถลำลึกณวันนั้นก็คือแฟนก็ถามอีกว่าเคยมีอะไรไหมก็กูไม่มีอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าแฟนเรามันเชี่ยวชาญหรืออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เขาก็คุยกันอะคนเราพอมาอยู่ด้วยกันอ่ะผู้หญิงผู้ชายอ่ะน้ำตาลใกล้มดอ่ะถ้าเป็นภาษาแบบคนโบราณโบราณโบราณก็บอกน้ำตาลใกล้มดอ่ะมันไม่มีทางแบบจะอดได้หรอกอดใจไม่ได้ก็ถลำลึกกันไปในครั้งนั้นเนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับต้องย้อนกลับไปบอกแคปซีนิดนึงคือวันที่หนึ่งที่โกบอยกินเจนั่นคือเราเกิดมีเพศสัมพันธ์มีอะไรกับแฟนละซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ไม่รู้พอวันที่สองครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยพอวันที่หนึ่งเนี่ยเรามีอะไรกับแฟนเสร็จแล้วก็ค่ำๆมืดๆมั้งก็พาแฟนส่งกลับบ้านก็บอกเอ้ยอย่าคิดมากเลยก็แยกย้ายกลับบ้านโกบอยก็ไปกินเจปกติก็ไปที่โรงเจในวันที่หนึ่งพอวันที่สองฮะโรงเจเขาจะมีพิธีเวียนธูปเวียนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก่อนที่เจ้าเขาจะออกจากร่างทรงเขาก็มีมาเตือนว่าเขาจะมีกระด้งอันใหญ่ที่แบบว่าเจ้าเขาเคาะไม้เป็นไม้งามครับแล้วเคาะแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขก่อนที่เจ้าจะออกครับก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาโกบอยก็คือเป็นหนึ่งในนั้นเจ้าก็บอกว่าเด็กผู้ชายที่อยู่ตรงนี้เนี่ยที่ชื่อหน่วยให้มาหาเขาว่าเราทำผิด เราก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ชื่อหน่วยเพื่อนก็บอกเฮ้ยไปดิคือตอนแรกยังไม่ได้บอกเพื่อนให้ไปทุกคนงงหมดเพราะว่าในนั้นไม่มีคนชื่อหน่วยเจ้าก็เคาะอีกว่าเด็กที่ผิวขาว เริ่มชัดโกบอยแล้วเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีโกบอยสมัยนั้นขาวตัวแดงเลยเราก็บอกว่าเราไม่ได้ชื่อหน่วยแต่เราเป็นคนขาวเราก็ยอมรับเรามีความรู้สึกว่าเราแปลกใจแต่เราบอกว่าเราไม่ได้ชื่อหน่วยเราก็ไม่ไปเจ้าก็บอกว่าให้มาหาเขาเดี๋ยวเขาเนี่ยจะปัดเป่าสะเดาะเคราะห์ให้หรือทำพิธีให้เราก็บอกว่าเราไม่ได้ชื่อหน่วยพอเราไม่ได้ชื่อหน่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยอาเจ้าบอกอ่าไม่มาท่านก็ออกจากร่างทรงวันนั้นก็กลับบ้านไปปกติก็ไม่ได้คิดอะไรพอเข้าวันที่สามเช้าโกบอยโดนแม่ปลุกให้ไปส่งน้องที่โรงเรียนก็ตอนนั้นจำได้เลยประมาณแม่ปลุกหกโมงกว่าเจ็ดโมงต้องขับรถไปส่งน้องตอนนั้นฝนตกพรำๆอยู่โกบอยก็ใช้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู พ่อซื้อมาใหม่กริบเลยก็ขับรถเอา บี เอ็ม มาไปส่งน้องด้วยความที่ส่งเนี่ยเราจะมีรถบรรทุกปลาเป็นห้องเย็นเราก็ขับจ่อตูดมันไม่หลบให้สักทีเราก็มีความรู้สึกทำไมมึงไม่หลบให้กูวะเราอ่ะไม่หลบไม่เป็นไรเราแซงซ้ายเรากำลังพุ่งซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผิดนะครับการแซงซ้ายเนี่ยคือด้วยความใจร้อนวัยรุ่นน่ะใจร้อนก็แบบปาดแซงซ้ายแล้วก็เร่งเครื่องพอเร่ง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 ไม่ทันไรครับเบรกไม่ทันเพราะข้างหน้ามันมีรถแท็กเตอร์โกบอยเบรกไม่ทันชนตั้ม ข้างหน้านี่ยุบเข้ามาเลยรถยุบยุบเข้ามาโอ้โหตกใจมากชิบหายแล้วเป็นห่วงน้องหันไปดูน้องตอนนั้นน้องสาวโกบอยเนี่ยคนเล็กเนี่ยเรียนยังเรียนอนุบาลอยู่เลยน้องก็ร้องห่มร้องไห้ตกใจเราก็ถามน้องก่อนเลยว่าเป็นไรหรือเปล่ามีเลือดมีอะไรไหมน้องด้วยความที่ว่าเด็กอ่ะมันนั่งอยู่เบาะหลังนั้นแล้วมันเข้าใจไหมมันจับเบาะสองเบาะหน้ามันก็ทิ่มเข้าไปก็กลัวน้องมีเลือดมีอะไรน้องไม่เป็นไรออกมาดูรถแม่เจ้าข้างหน้าแม่งยุบมาหมดเลย พักโฆษณาก่อนนะครับขอแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ Happy Boy นะครับถุงยางอนามัย Happy Boy กลิ่นวานิลาครับจากปกติตอนนี้นะครับกล่องละหกสิบบาทนะครับมีสองชิ้นตอนนี้โปรโมชั่นเราจัดอยู่ที่สี่สิบห้าบาทหรือใครที่สั่งอยู่ที่สามกล่องเราคิดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเมื่อคุณสั่งที่หกกล่องนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทเราจัดส่งให้ฟรีด้วยจะมีโปรโมชั่นนะครับสิบสองกล่องสี่ร้อยแปดสิบบาทยอดทุกการสั่งซื้อเราจะมีการสะสมของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับราวทูและคนที่เป็น top spender นะครับมียอดซื้อมากที่สุดเราจะเชิญท่านไปเที่ยวฝรั่งเศสกับพวกเรานะครับในวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นี้มูลค่าทริปอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม พอยุบเสร็จปุ๊บโอ้โหงานเข้าแล้วดิก็ต้องให้คนติดต่อที่บ้านแม่พ่อมาแม่ก็ด่าตามสไตล์ของแม่แม่ก็มาบ่นขับอะไรเนี่ยทำไมขับแบบนี้นู่นนี่นั่นแต่พ่อโกบอยไม่ด่าเลยแต่มองหน้าพ่อนิสัยพ่อผมอาจจะเป็นลักษณะมองด้วยสายตาแค่มองโกบอยก็กลัวแล้วล่ะแต่รู้เลยครั้งนั้นซ่อมรถไปเกือบสามแสนคิดดูรถซื้อมาล้านนึงซ่อมไปเกือบสามแสนนี่คือโหดมากนะเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ผ่านไปคือวันที่สามนะครับพอวันที่สี่ฮะโรงเจเขาก็มีพิธีเวียนธูปเวียนเทียนปกติเหมือนเดิมเราก็ไปกินเจโอ้โหดังมากตอนนั้นโอ้ยบอยมึงเอารถเบียมไปชนเหรอนู่นนี่นั่นคือโรงเจคุยกันทั้งโรงเจอ่ะเราก็เออโอเคโอเคแม่งก็เขินเขินออกเขินเขินหน่อยก็ผลปรากฏว่าตอนเจ้าจะออกพิธีจะเสร็จแล้วเขากลับกันหมดแล้วก็เจ้ากำลังจะออกผลปรากฏว่าเจ้าก็มาบอกเองว่าเด็กผู้ชายชื่อหน่วยตัวขาวๆในเนี้ยยังไม่หมดเคราะห์นะซึ่งลูกศิษย์โกบอยจำได้วันนั้นมีประมาณหกคนไม่เกินแปดคนที่มาส่งเจ้าที่มารอเจ้าอยู่แล้วเราก็ขาวอยู่คนเดียวเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ชื่อหน่วยก็ปล่อยผ่านนะครับเราก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าไม่ใช่เราอีกแหละพอวันที่ห้าโกบอยก็ใช้ชีวิตปกติผลปรากฏว่าเพื่อนเจ้ากลัมเป็นรุ่นพี่ฮะตอนนั้นจำได้เลยถอยเบลอาโอ้โหสมัยนั้นออกมาใหม่ๆเลยถอยมาเป็นอะไรที่แบบใครก็อยากขับอ่ะเราก็อยากขับอ่ะเป็นรถที่มีดิสเบรกหน้านะเพื่อนขับมาที่บ้านอ่ะขอขับหน่อยก็ขับรถช่วงเย็นๆหัวค่ำหัวค่ำนะครับผมก็เริ่มขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนไปไปหาแฟนไอ้คนที่มีอะไรกันนั่นแหละผลปรากฏว่ารถแม่งชนกับเด็กโกบอยมาเร็วยอมรับว่าด้วยความวัยรุ่นคึกคะนองอายุสิบหก สิบเจ็ดขับรถชนเด็ก เด็กวิ่งตัดหน้าชนทั้งโกบอยทั้งรถทั้งเด็ก ล้มกระจัดกระจายหมดเลยภาพที่โกบอยเห็นหันกลับไปปุ๊บเด็กน่าสงสารมากครับมันเหมือนกับน้องเขาขาหักครับแล้วเขาก็เอามือคานตัวเองเพื่อถีบตัวให้แบบ ขาที่แบบคือแบบหักเป็นข้อเลยแบบหักแบบกระดูกหักเลยอะ แล้วต้องคานตัวเองต้องลุกขึ้นแบบคานตัวเองเพื่อเข้าไปอยู่ตรงฝั่งฟุตบาทไอ้เราก็หันไปดูเอาอีกแล้วตกเย็นรถชนอีกแล้วชนเด็กรถก็ไม่ได้สนใจแล้วครับตอนนี้ก็คือมีแต่เรื่องแล้วก็เลยไปโฟกัสที่น้องเขา พาให้บอกให้น้องไปโรงพยาบาลก่อนเรื่องก็ไปถึงตำรวจพ่อกับแม่ก็มาอีกแล้วมาทำเรื่องแล้วก็ชดใช้นะครับไม่ว่าจะซ่อมรถไม่ว่าจะคนที่น้องเขาที่ขาหักเจ็บป่วยนะแล้วตัวโกบอยอีกแม่ก็เริ่มหันมามองแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอยวานซืนเนี่ยก็เอาบีเอ็มไปชนวันนี้ก็ชนเด็กขาหักเขาก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดแล้วแม่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรมาไอเราด้วยความที่รู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วเราไม่สบายใจแล้วโกบอยจะคุยกับแม่ทุกเรื่องก็แม่เขาก็ถามเราก็บอกแม่แบบว่าพอดีบอยไปมีอะไรกับแฟนแม่เขาตกใจเว้ยเอ้าไปมีได้ไงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็เพิ่งรู้จากท่านว่าการกินเจเนี่ยหนึ่งเราคุณต้องงดเรื่องเนื้อสัตว์อย่างแรกสองเรื่องวาจาห้ามพูดปดมดเท็จสามนี่ก็เรื่องห้ามมีเพศสัมพันธ์ห้ามมีอะไรประมาณนี้เท่าที่ทราบมาโหเราไม่รู้ผลปรากฏวันที่ห้าพอขับรถชนเสร็จปุ๊บแม่บอกว่าถ้าอย่างนั้นลูกต้องหยุดกินเจละหยุดเลยไม่ต้องไปโรงเจก่อนแม่ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็โทรไปปรึกษาอาจารย์ตอนนั้นสมัยนั้นมีคนบอกว่าให้ไปเหมือนบังสกุลเป็นสกุลตายอ่ะเพราะว่าเหมือนว่ามีคนจะมาเอาชีวิตผมจากที่โกบอยไปทำผิดไม่ดีอะไรเงี้ยครับแม่ก็เลยติดต่อให้โกบอยต้องไปเพชรบุรีด้วยความที่ว่าเราอยู่ระนองอ่ะในวันที่ห้าเราชนวันที่หกแม่ประสานวันที่เจ็ดนัดกับพระคุณเจ้าแล้วก็ไปวัดที่จังหวัดเพชรบุรีเพื่อไปให้โกบอยต้องไปบังสกุลไปทำอะไรไม่รู้คือต้องไปนอนในโรงต้องไปลอยกระทงต้องไปอะไรทำอะไรทำพิธีแบบเหมือนกับโกบอยตายไปแล้วอะแล้วก็มาเกิดใหม่อะไรประมาณนี้ครับในวันที่เจ็ดวันนี้เดินทางก็ที่บ้านเมื่อก่อนมีรถเขาเรียกรถห้องเย็นนะโกบอยก็คือต้องนั่งรถเพราะรถมันใหญ่ยังไงก็ปลอดภัยกว่านั่งสิบล้อไงก็ปลอดภัยกว่าจังหวะที่ผมนั่งในวันที่เจ็ดเนี่ยผมเกือบถึงวัดแล้วล่ะเชื่อไหมมีรถยนต์มาชนทั้งหน้าทั้งหลัง ที่เพชรบุรีชนรถสิบล้อตกใจมากแม่ทั้งคนขับรถทั้งอะไรต่างๆเขาตกใจหมดเลยว่ารถมันวิ่งเข้ามาชนเองเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังตกใจมากเราก็รู้สึกว่าโอ้ยมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอมันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอเราก็กลัวถึงเวลาแม่เอาเข้าวัดเลยเรื่องรถก็เป็นเรื่องของรถไปก็ไปทำพิธีเชื่อไหมตั้งแต่นั้นมาผมเองไม่กล้ากินเจเลยคือกินเจผมกินฮะแต่ผมไม่กล้าที่ไปรับศีลรับพรที่โรงเจเลยทุกวันนี้ผมกินเจถ้าผมจะต้องกินผมก็กินอยู่กับบ้านแต่ผมไม่กล้าที่ไปรับศีลรับพรเลยเรื่องราวเนี่ยมันก็เลยคิดถึงว่าเอ๊ะการที่เราจะกินเจเตือนเตือนน้องๆหนูๆหรือเพื่อนๆทุกคนที่ไม่รู้นะณครั้งนั้นโกบอยไม่รู้จริงๆโกบอยไม่รู้จริงว่าคือมีเซ็กกับเขามีอะไรทุกอย่างมันห้าม ในกินเจทุกอย่างมันห้ามหมดเลยนั่นก็เป็นเรื่องประสบการณ์เฉียดตายในการมีเซ็กครั้งแรกของผมมันก็เลยเป็นที่มาว่าอยากจะเตือนทุกคนนะครับเรื่องของการจะทำอะไรก็แล้วแต่ศึกษาให้ดีอย่าประมาทแบบโกบอยเรื่องนี้ก็คือขออนุญาตเล่าแบบจริงๆจังๆให้ฟังนะครับก็เตือนภัยไว้ฮะอย่าประมาทแล้วก็ใครที่อยากกินเจเมื่อท่านไปรับศีลรับพรแล้วก็กายวาจาใจทุกอย่างก็ปฏิบัติตัวให้ดีนะครับอ่ะขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะฮะเพลินบาร์ Special Coffee นะครับอยู่ตรงอุดมสุขสามสิบสี่สถานที่กว้างขวางมากแล้วก็เขาอำนวยความสะดวกให้เรามาถ่ายทำในครั้งนี้นะครับใครที่อยากจะมาเล่นยิมมากินกาแฟอาหารอร่อยๆนะฮะหรือตรงนี้เขาจะมีช่วงบาร์กลางคืนด้วยก็มาอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้ KoBoyKrush ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับรายการเรื่องของโกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ